นะถ้าเราทำเองผลิตเองได้นะคะเรามีไม้ตามหัวไร่ปลายนาซึ่งเดี๋ยวตอนต่อจากช่วงนี้ก็จะมาพูดเรื่องการเผาถ่านซึ่งเมื่อวานเราเผาถ่านแข่งขันกันเนี่ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะต้องได้ผลิตภัณฑ์นะถ้าเราไปหาซื้อเมื่อกี้ มีป้าที่มาป้าอีทมาก็บอกว่าทำไว้เยอะไม่รู้จะไปขายตรงไหนคนใช้ก็บอกเอ๊ะจะไปหาที่ไหนนะคะอย่างตัวนี้เองก็มหาวิทยาลัยก็ให้เงินไปส่งเสริมให้ชาวบ้านก็เผาถ่านเพื่อที่เขาจะได้เก็บน้ำส้มควันไม้ไว้ใช้เองนะคะ ในนี้เนี่ยนะคะจากการที่มันใช้หลากหลายมากมันมีฮอร์โมนมันกระตุ้นการงอกมันใช้เป็นปุ๋ยทางใบนะคะอย่างในข้าวเราใช้ก็คือใช้ทั้งแช่เมล็ดนะแล้วก็ใช้เป็นการฉีดพ่นทางใบนี่ก็จะทำให้ผลผลิตดีมากยิ่งขึ้นนะคะในแง่ของการไล่แมลงนะคะพวกนี้ก็จะมีผลด้วยนะก็จะทำให้การใช้ประโยชน์นี่มันหลากหลายเราไม่ได้จำกัดเฉพาะในข้าวนะคะในพวกไม้ผลต่างๆนะเนื่องจากมันเป็นฮอร์โมนนะการมันเพิ่มจำนวนดอกน้ำจะมีดอกเพิ่มมากยิ่งขึ้นพวกนี้ก็จะใช้ได้นะคะแต่แน่นอนนะคะสัดส่วนหรือความอัตราการใช้ก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเจือจางตั้งแต่300ขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะใช้ได้แต่ถ้ากรณีที่จะต้องการใช้นะคะในการที่จะฆ่าเชื้อราเช่นการอย่างกรณีเราเตรียมแปลงก่อนปลูกเนี่ยนะคะเราอาจจะใช้ตั้งแต่1:20หรือ1:40ราดดินก่อนนะคะเพื่อที่จะฆ่าเชื้อราในดินบางคนที่ปลูกเป็นเวลานานมีเชื้อราในดินมากๆเนี่ยการใช้น้ำส้มควันไม้ในความเข้มข้นสูงราดดินก่อนเนี่ยตัวเรียนเคยทำเนี่ยในอย่างเชื้อรานะที่สร้างสารอะฟลาท็อกซินเนี่ยนะคะในถั่วลิสงในอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอยู่ในดินเราก็จะมีการ ใช้อัตราเจือจางประมาณ20นะคะ1เจือจาง20เท่าแล้วก็ราดดินสัก10วันหรือ2สัปดาห์ก่อนปลูกก็จะควบคุมพวกเชื้อราในดินได้อันนี้เป็นการปฏิบัตินะคะในเรื่องของการก่อนปลูกพอปลูกนะคะเมล็ดที่จะไปปลูกเราก็แช่นะคะอย่างข้าวเราก็แช่2วันบางคนก็อาจจะไม่คุ้นเคยก็ลองดูก่อนนะคะการแช่เนี่ยมันจะไปช่วยมันมีฮอร์โมนก็จะกระตุ้นให้มันเริ่มมีการแตกกอรากเยอะนะคะหาอาหารได้เร็วตั้งตัวในระยะแรกได้ดียิ่งต่อไปนะคะ เราจะเผชิญภาวะเรื่องน้ำที่มันน้อยลงทุกวันนะคะการที่เมล็ดมันพืชเนี่ยมันงอกได้เร็วแล้วมันตั้งตัวได้เร็วมันหาอาหารได้เร็วเนี่ยจะทำให้นะคะการเจริญเติบโตของมันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังอยากจะฝากนะคะพวกเราที่ทำพืชหลายๆอย่างกรณีที่ใช้เมล็ดพันธุ์ตัวเรียนเองอาจจะทำเฉพาะในข้าวที่มีการแช่เมล็ดลองพืชอื่นดูนะคะ